บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ความภักดีที่พังทลาย ในความคิดของยอดฝีมือหวัง หากยอดฝีมือจางฟื้นฟูพลังแล้วจริงๆก็ไม่น่าจะพ่ายแพ้หมดรูปขนาดนี้ และหากซูหูฟื้นพลังแล้วก็คงไม่ปล่อยให้คนนอกมารังแกคนของตัวเองต่อหน้าต่อตา แต่ทว่า ทันทีที่โฮ่วหวายอันระเบิดพลังปราณออกมาถึงเก้าส่วนยอดฝีมือหวังก็ถึงกับตาค้าง ใบหน้าของเขาซีดเผือดลงทันควันด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เดิมทีเขาคิดว่าต่อให้อีกฝ่ายเก่งกาจเพียงใดอย่างมากก็น่าจะสูสีกัน และที่นี่คือถิ่นของสำนักสุริยะเพลิง ต่อให้คนอื่นเดินพลังไม่ได้ แต่ก็น่าจะรุมใช้สตราวุธอาถรรพ์ช่วยเขารบได้ แต่ความจริงกลับตบหน้าเขาอย่างแรง เพราะโฮ่วหวายอันมีระดับพลังถึงแดนนภาขั้นเจ็ดชั้นปลายซึ่งสูงกว่าเขาหนึ่งขั้นย่อย ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นคือขาข้างหนึ่งของยอดฝีมือหวังยังพิการอยู่ทำให้เขาไม่อาจสำแดงพลังสูงสุดออกมาได้ ต่อให้ข้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ข้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน ข้าทำเรื่องโง่ๆลงไปแล้ว หวังกรีดร้องในใจด้วยความเวทนาตัวเอง แต่ไม่ว่าจะเสียใจเพียงใดก็สายเกินไปเสียแล้ว โฮ่วหวายอันพุ่งเข้าประชิดตัวเขาในพริบตา แรงกดดันปราณมหาศาลบดขยับ จนหวังแทบหายใจไม่ออก อย่าว่าแต่จะฆ่าศัตรูเลยแค่ทรงตัวยังทำไม่ได้ ตูม เสียงปะทะดังสนั่นโฮ่วหวายอันใช้เพียงกระบวนท่าเดียว ลูกถีบมหาประลัยซัดเข้ากลางยอดอกของยอดฝีมือหวังอย่างจัง เสียงกระดูกซี่โครงหักสะบั้นดังกรอบ ร่างของหวังปลิวและลิ้วราวกับว่าวสายป่านขาด กระแทกเข้ากับผนังห้องโถงอย่างรุนแรง ก่อนจะร่วงลงมากองกับพื้นในสภาพร่อแร่ ลมหายใจแผ่วเบาจนแทบขาดช่วง ยอดฝีมือหวังดวงตาแดงกำกระอักเลือดออกมาไม่ขาดสายเขาพยายามจะอ้าปากพูด แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกไป สุดท้ายเขาฝืนรวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายชี้นิ้วไปทางซูหูเพื่อขอให้ช่วยชีวิต พร้อมกับสาบานในใจว่าถ้าเขารอดไปได้ เขาจะจงรักภักดีต่อซูหูตลอดไป ทว่า ซูหูกลับชายตามองเขาเพียงแวบเดียวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจและขยะแขยง จากนั้นซูหูก็หันไปพูดกับโฮ่วหวายอันหน้าตาเฉย ไอ้สารเลวนี่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับสำนักสุริยะเพลิงของเราเหมือนกัน มันจะลงมือกับท่านด้วยเหตุผลอะไรข้าก็ไม่รู้ ท่านอยากจะฆ่ามันก็ฆ่าไปเถอะ หรือจะให้สำนักชิงซานไปสืบหาต้นสังกัดของมันแล้วล้างบางให้สิ้นซากเลยก็ได้ ส่วนลูกสาวโง่โง่สองคนของข้าที่ไปอยู่กับฆาตกรนั่น บางทีอาจจะถูกไอ้ยอดฝีมือหวังนี่แหละ เป็นคนบงการ ศิษย์สำนักสุริยะเพลิงทุกคนไม่เคยมีใครกล้าล่วงเกินสำนักชิงซานของพวกท่าน เหล่าศิษย์สำนักสุริยะเพลิงต่างพยักหน้าสนับสนุนเป็นแถว เพราะทุกคนรู้ดีถึงความต่างชั้นของขุมกำลัง ซูหูไม่ใช่คนโง่ที่จะไปเอาคอตัวเองเข้าแลกเพื่อปกป้องยอดฝีมือที่ลูกสาวจ้างมา เขาจึงโยนขี้ทุกอย่างทิ้งไปให้พ้นตัว เมื่อได้ยินคำพูดที่ไร้เยื่อใยของซูหู ยอดฝีมือหวังที่เหลือลมหายใจเฮือกสุดท้ายก็หมดหวังทนไม่ไหว โทสะแล่นขึ้นหน้าจนกระอักเลือดคำโตออกมาอีกครั้ง ก่อนจะสิ้นใจตายกลายเป็นศพไปในทันที ข้าก็นึกว่าเป็นยอดฝีมือที่ไหนที่แท้ก็แค่สวายอีกตัว โฮ่หวายอันแค่นเสียงอย่างดูแคลน สายตาเย็นชาของเขาตวัดไปมองยอดฝีมือจางที่นั่งหน้าซีดเผือดอยู่ข้างๆจาง ที่ตอนแรกแอบดีใจเมื่อเห็นหวังปรากฏตัว เพราะนึกว่าจะมีคนช่วยหลังจากที่เจ้านายอย่างซูจือชง และซูหูเพิกเฉยต่อความตายของเขา แต่เมื่อเห็นจุดจบของหวัง เขาก็รู้ซึ้งทันทีว่าตนเองต้องหาทางรอดด้วยวิธีอื่น จางใช้หัวสมองอันรวดเร็วรีบละล่ำละลักบอกโฮ่หวายอัน ศิษย์พี่โฮ่ เรื่องเมื่อครู่เป็นความเข้าใจผิด ข้าเพียงแค่เห็นว่าท่านมีวรยุทธ์ล้ำเลิศ เลยอยากจะขอคำชี้แนะและประลองฝีมือด้วยเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาร้ายจริงๆ ส่วนเรื่องความขัดแย้งของท่านกับคนอื่น ข้าจะไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีก ท่านอยากจะคุมตัวใครไป หรือฆ่าใครทิ้งก็เชิญตามสบายเลยครับ นอกจากนี้ ข้ายังมีหินอาถรรพ์ระดับสูงจำนวนหนึ่งอยากจะมอบให้ศิษย์พี่โฮ่เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ ยอดฝีมือจางคิดในใจ ในเมื่อพวกเจ้าไร้ธรรมซูหู ซูจื่อชงก็อย่าหาว่าข้าไร้สัตย์ ต่อหน้าสายตาของทุกคนจางล้วงเอาหิน อาถรรพ์ระดับสูงทั้งหมดที่มีในตัว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นค่าจ้างที่ซูจื่อชงเพิ่งจ่ายให้ยื่นส่งให้โฮ่หวายอันด้วยสองมืออย่างนอบน้อม ซูหูเห็นภาพนี้ก็โกรธจนหน้าสั่น แต่เพราะเกรงใจโฮ่หวายอันจึงได้ แต่สะกดกลั้นไว้ และหมายมั่นในใจว่าเมื่อโฮ่หวายอันไปเมื่อไหร่ เขาจะจัดการไอ้สุนัขรับใช้ที่ชื่อจางนี้ให้สาสม ส่วนซูจื่อชงนั้นปวดใจยิ่งกว่าใคร เพราะนั่นคือหินอาถรรพ์ของเขา แผนการที่เขาจ้างจางมาเพื่อปกป้องสองพี่น้องไว้เป็นเตาหลอมมนุษย์ พังทลายไม่เป็นท่านอกจากจะเสียหินอาถรรพ์ฟรีๆแล้ว ตัวจางเองยังกลายเป็นพวกขี้ขลาดตาขาวไปเสียอีก บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ความไร้เยื่อใยของซูฮู และการปรากฏตัวของซูเสี่ยวโหล การประจบสอพลอและสินบนของยอดฝีมือจางทำให้โฮ่หวายอันพึงพอใจอย่างยิ่ง เขาเก็บหินอาถรรพ์ระดับสูงทั้งหมดเข้าถุงย่ามมิติของตนเองก่อนจะเอ่ยอย่างลำพอง ในเมื่อเจ้าเป็นงานขนาดนี้วันนี้ข้าจะไว้ชีวิตสุนัขอย่างเจ้าสักครั้ง แต่จำไว้ ถ้าวันหน้าข้าเห็นหน้าเจ้าอีกข้าจะตัดหัวเจ้าทิ้งซะ ยอดฝีมือจางตื่นเต้นจนตัวสั่นเขาเฝ้าภาวนาให้รอดชีวิตมาตลอด และในขณะเดียวกัน เขาก็กลัวว่าซูหูจะเช็คบิลเขาทีหลัง เมื่อสบโอกาสเขาจึงรีบตอบกลับทันที ขอบพระคุณศิษย์พี่โฮที่เมตตา ไม่ต้องรอถึงวันหน้าครับ ผมจะหายไปจากสายตาท่านเดี๋ยวนี้เลย พูดจบยอดฝีมือจางก็รีบวิ่งกระเพลกหนีออกจากสำนักสุริยะเพลิงไปอย่างรวดเร็ว นี่คือโอกาสทองในการหนี และซูหูเองก็ไม่กล้าสั่งคนไล่ตาม เพราะเกรงใจโฮ่หวายอันที่ยืนหัวโดอยู่ตรงนี้ ซูจื่อชงกำหมัดแน่นด้วยความแค้นที่เสียทั้งหิน อาถรรพ์และเสียทั้งหน้า เขาหันไปมองหลี่เออวิฉินเพื่อขอความช่วยเหลือ หลี่เออวิฉินขมวดคิ้วมุ่นสถานการณ์นี้ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากให้เกิด แผนการดึงสำนักใหญ่มาปะทะกับซูหูกำลังจะหลุดมือ หากหยางเฉินและสองพี่น้องถูกคุมตัวไปโอกาสที่จะกำจัดเสี้ยนหนาม หรือใช้พวกนางเป็นเตาหลอมก็จะหมดไปทันที โฮหวายอันแค่นเสียงหัวเราะแล้วหันมาบีบคั้นซูหูต่อ ท่านเจ้าสำนักซูทีนี้จะส่งตัวไอ้เด็กนั่นกับลูกสาวทั้งสองออกมาได้หรือยัง หรือท่านยังอยากจะส่งคนมาให้ข้าฆ่าเล่นอีกก็ได้นะ ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่กลัวตาย เพราะข้างหลังข้ามีสำนักชิงซานคอยล้างแค้นให้ ซูหูมุมปากกระตุกอย่างรุนแรงเขารู้ดีว่าเขาสามารถบดขยี้โฮหวายอันได้ง่ายเหมือนมด แต่มหาอำนาจที่หนุนหลังเจ้าหมอนี่ต่างหากที่น่ากลัว ในที่สุดซูหูก็ถอดใจเขาไม่อยากพัวพันกับเรื่องนี้อีกต่อไป ไป พาเขาไปที่ถ้ำแล้วคุมตัวทั้งสามคนนั่นออกมาซะ ซูหูเหนื่อยล้าเกินกว่าจะปกป้องลูกสาวที่เขาไม่ได้รัก อีกอย่าง จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครเปิดประตูถ้ำนั้นได้ เขาเลยคิดจะใช้โฮหวายอันไปเป็นตัวลองดี ดูเสียหน่อย หากโฮหวายอันพาตัวหยางเฉินออกไปได้จริงๆต่อให้ต้องเสียลูกสาวไปสองคนเขาก็ถือว่าคุ้มค่าที่กำจัดภัยเงียบอย่างหยางเฉินพ้นสำนักไปได้ ทว่าหลี่เออวิฉินกลับร้องห้ามเสียงหลง ช้าก่อน จะปล่อยให้มันเอาคนไปไม่ได้เด็ดขาด สำนักชิงซานรังแกกันเกินไป แล้วมันลงมือต่อหน้าต่อตา โดยไม่เห็นหัวท่านแม้แต่น้อย ทางที่ดีท่านควรฆ่ามันทิ้งที่นี่ซะ เพื่อประกาศศักดาของท่านในเขตหัวโจวหลี่เออวิฉินมั่นใจว่าซูหูต้องฟังเธอเหมือนทุกครั้ง แต่คราวนี้เธอคิดผิด เพื่อจะกำจัดหยางเฉินออกไปซูหูยอมหักไม่ยอมงอ เรื่องนี้เจ้าอย่ามายุ่ง ซูหูโบกมือปัดอย่างเย็นชา ไอเด็กนั้นฆ่าคนสำนักชิงซานให้คนเขาเอาไปจัดการนะถูกแล้ว ส่วนลูกสาวสวาสองคนของข้าที่ไปพัวพันกับมันจนไม่ลืมหูลืมตา ก็ควรได้รับโทษที่เหมาะสมต่อให้พวกนางถูกฆ่า มันก็คือสิ่งที่พวกนางสมควรได้รับแล้วทว่า ทันทีที่คำพูดไร้เยื่อใยของซูหูสิ้นสุดลง เสียงใสที่แฝงไปด้วยความเยือกเย็นของซูเสี่ยวโหลก็ดังสวนขึ้นมาจากหน้าประตูห้องโถงทันที เฮ้อ เป็นสิ่งที่สมควรได้รับช่างดีจริงๆ บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สายใยที่ขาดสะบั้น การเผชิญหน้าระหว่างพ่อลูก สายตาของทุกคนในห้องโถงพุ่งตรงไปยังประตูทันที ซูเสี่ยวหุยและซูเสี่ยวโหลสองพี่น้องก้าวเดินเข้ามาอย่างช้าช้าใบหน้าของพวกเธอเย็นเยียบดุจน้ำแข็ง แววตาที่มองไปยังซูหูเต็มไปด้วยความผิดหวังอย่างถึงที่สุด ผ่านไป ยี่สิบ วันที่ไม่มีใครได้เห็นพวกเธอทุกคนสัมผัสได้ว่ากลิ่นอายและแรงกดดันของสองพี่น้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ยอดฝีมือหลายคนที่เคยมีพลังเหนือกว่าพวกเธอในอดีต กลับรู้สึกเสียวสันหลังวูบราวกับว่าตอนนี้พวกเธอแข็งแกร่งยิ่งกว่าพวกเขาเสียอีก เมื่อเห็นลูกเลี้ยงปรากฏตัวหลี่เอวิชินก็รีบสวมหน้ากากแม่พระทันที พวกเจ้าไม่ต้องกลัวนะ ตราบใดที่มีแม่อยู่ตรงนี้ แม่จะไม่มีวันยอมให้ใครหน้าไหนมาพรากตัวพวกเจ้าไปเด็ดขาด ในสายตาของแม่พวกเจ้าคือลูกแท้ๆของแม่เสมอ จากนั้นเธอก็หันไปบีบคั้นซูหู ท่านเจ้าสำนักอย่าทำให้เด็กๆต้องเสียใจไปมากกว่านี้เลย รีบฆ่าไอ้ซาโฮนี่ทิ้งซะ แผนของเธอนั้นลึกซึ้ง หากซูหูฆ่าโฮหวายอันสำนักชิงซานย่อมประกาศสงครามล้างบางซูหูแน่นอน โฮหวายอันเริ่มอยู่ไม่สุขเขาเกรงว่าซูหูจะบ้าจี้ทำตามคำยุของเมีย จึงรีบใช้จิตวิทยาเล่นงานซูหู ท่านเจ้าสำนักซู ท่านเป็นถึงผู้นำสำนัก แต่กลับไม่มีอำนาจตัดสินใจเอง ต้องคอยฟังคำสั่งผู้หญิงข้างกายงั้นหรือ ตอนแรกที่ข้าได้ยินข่าวลือเรื่องนี้ ข้ายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่า พอได้แล้ว ซูหูตวาดลั่นจนเก้าอี้แทบพัง คำพูดของโฮหวายอันเหมือนการกรีดแผลเป็นที่เขามักจะถูกมองว่าเป็นคนกลัวเมีย ข้าบอกแล้วไงว่าตกลงให้เจ้าเอาตัวพวกนางไป งั้นก็หุบปากแล้วไสหัวไปพร้อมกับนางลูกไม่รักดี พวกนี้เดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นเจ้าก็อย่าหวังจะได้ก้าวเท้าออกจากห้องโถงนี้แม้แต่ก้าวเดียว โฮหวายอันลอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกและไม่กล้าต่อความยาวสาว ความยืดอีก ขณะที่หลี่อี้ฉินยังแซงทำเป็นร้องไห้คร่ำครวญจนศิษย์สำนักสุริยะ เพลิงหลายคนยังรู้สึกตื้นตันไปกับความรักที่แม่เลี้ยงมีให้ ทว่าสองพี่น้องที่รู้ความจริงว่าหลี่เอวิชินจะใช้พวกเธอเป็นเต้าหลอมมนุษย์กลับมองด้วยความสมเพชพวกเธอเพียงแต่สงสัยว่าแม้แต่ซูจื่อชงก็ยังออกมาช่วยพูดปกป้องพวกเธอ ราวกับรักใคร่น้องสาวเสียเต็มประดา พวกมันกำลังวางแผนชั่วอะไรอยู่อีก ซูเสี่ยวโหลจ้องมองซูหูด้วยสายตาที่กรีดลึกถึงขั้วหัวใจ ท่านช่างเป็นพ่อที่ดีจริงๆ หลายปีที่ผ่านมานอกจากจะไม่เคยช่วยฉันกับพี่สาวเลื่อนระดับทะลวงแล้ว ท่านยังมองพวกเราเป็นเพียงสัตว์วิญญาณที่เอาไว้ใช้หาผลประโยชน์ และวันนี้ท่านถึงขนาดจะส่งพวกเราให้สำนักอื่นไปกำจัดทิ้ง ซูหูท่านไม่คู่ควรจะเป็นพ่อคนและไม่คู่ควรจะเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ ฉันเกลียดท่าน นางลูกเนรคุณ สัตว์ป่า ซูหูตาโตเท่าไข่ห่านคำรามด้วยความเดือดจัด ซูเสี่ยวหุยแค่นเสียงหัวเราะทั้งน้ำตา ถ้าข้ากับเสี่ยวโหลเป็นสัตว์ป่า แล้วตัวท่านล่ะ คือตัวอะไร อ้อ ก็จริงนะ เพราะถ้าท่านยังมีความเป็นคนอยู่บ้าง ท่านคงไม่มีวันตัดสินใจทำเรื่องระยำแบบนี้ การถูกลูกสาวประณามต่อหน้าทานกำนันทำให้ซูหูฟิวขาดกบฏกันไปหมดแล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมาไอ้เด็กนั้นมันล้างสมองพวกเจ้าจนเพี้ยนไปแล้วหรือไง ถ้าไม่ใช่เพราะสำนักชิงซานต้องการตัวพวกเจ้าข้าคงซัดฝ่ามือปลิดชีพพวกเจ้าทิ้งไปนานแล้ว สองพี่น้องตัดใจจากชายคนนี้โดยสิ้นเชิง พวกเธอไม่เสียเวลาเสวนากับเขาอีก แต่หันไปจ้องโฮ่หวายอันด้วยสายตาพิฆาต ถ้าเจ้าไม่อยากตาย จงไสหัวออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ยังไม่ทันที่โฮ่หวายอันจะอ้าปากตอบ ซูหูก็ตวาดแทรก เจ้ามัวรออะไรอยู่ คุมตัวนางลูกเนรคุณสองคนนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ โฮ่หวายอันจะกล้าลงมือกับสองพี่น้องที่ดูเหมือนจะมีพลังเปลี่ยนไปหรือไม่ และหยางเฉินที่ยังไม่ปรากฏตัวเขาหายไปไหน หรือกำลังซุ่มรอจังหวะจัดการทุกคนในทีเดียว โปรดติดตามตอนต่อไป